สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยแล้วนะครับที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับซีรีส์ Math for Kids นะครับใน EP ที่ 8 กันนะฮะ วันนี้พี่บอยมีเรื่องสำคัญนะครับที่อยากจะบอกน้องๆเนาะสำหรับระดับชั้นประถมนะครับ วันนี้นะเราอยู่กับเรื่องการรู้จักนะครับคำว่าตัวประกอบและการแยกตัวประกอบครับ เด็กๆน่าจะเคยได้เห็นคำนี้เนาะถ้าเป็นน้องๆป .6 ที่กำลังจะสอบเข้าม.1 นะครับ นะคำว่าตัวประกอบกับการแยกตัวประกอบเนี่ยมันทำไม่เหมือนกัน นะครับมันทำไม่เหมือนกันนะวันนี้นะครับพี่บอยจะมายกตัวอย่างนะครับให้เด็กๆดูแบบง่ายๆเด็กๆจะได้เข้าใจว่าอ๋อแบบเนี้ยมันคือตัวประกอบครับ และแบบเนี้ยมันคือการแยกตัวประกอบ จุดสำคัญเลยนะพี่บอยแนะนำนะครับไม่เหมือนกัน นะครับเวลาอ่านโจทย์ดูดีๆ เนาะถ้าเกิดมีการแยกอยู่ข้างหน้าเนี่ยที่พี่บอยขีดเส้นไว้ตรงเนี้ย นะครับเด็กๆต้องระวังนะครับทำไม่เหมือนกัน พี่บอยให้ตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้สมมติว่าพี่บอยมีเลข10นี่ง่ายมากถูกไหมเลข10พี่บอยอยากจะหานะครับ เลขที่หาร10ลงตัวเด็กๆช่วยพี่บอยคิดหน่อยเร็ว พี่บอยมีเลข10นะพี่บอยจะหานะ เลขนะครับที่หาร10ลงตัวเนาะ โอเคมีเลขอะไรบ้าง คิดออกไหม เพียบเลยใช่ไหม อันดับแรกก่อนเวลาเด็กๆอยากจะหาเลขครับที่หาร10ลงตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องมี1กับตัวมันเองถูกไหม อย่างน้อยต้องมีเลข1กับตัวมันเองก็คือเลข1กับเลข10เนี่ยแหละยังไงก็หาร10ลงแน่นอน และให้เด็กสังเกตนะครับ1เนี่ยนะ1เนี่ยเป็นจำนวนที่นะครับหารนะครับเลขนั้นได้ลงตัว นะครับ1เนี่ยนะครับเป็นจำนวนที่หารเลขนั้นได้ลงตัวแน่นอนนะครับ ข้อสอบจะให้จำนวนไหนมาเนาะเด็กๆต้องใส่1ไว้ก่อนเลยแล้วก็อะไรครับตัวมันเองนะครับในที่นี้คือเลข10นะหารลงนะครับ โอเคเสร็จแล้วเด็กคิดต่อให้พี่บอยเร็วเลขที่หารลงอีกก็คือมีเลขอะไรบ้างให้สังเกตง่ายๆอีกนิดนึงก็คือเลข10เป็นเลขคู่ใช่ไหม พอเป็นเลขคู่แสดงว่าเลข2หารลงตัวเนาะแล้วก็เลขอะไรครับ เลข5นะครับ เลข2แล้วก็เลข5ตามทันนะ สรุปมีเลขที่หารลงตัวกี่เลขครับ สรุปมี4เลขถูกไหม มี4เลขเนาะ ก็คือเลข1เลข2เลข5เลข10เสร็จแล้วพี่บอยนะครับมีอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติว่าพี่บอยเปลี่ยนจาก10เป็น20บ้างล่ะ โจทย์เดิมเลยนะครับพี่บอยจะหานะครับ เลขนะ ที่หาร20ลงตัวครับ เด็กๆช่วยดูให้พี่บอยเลยมีเลขอะไรบ้าง เลขที่หาร20ของตัวก็จะมี1กับตัวมันเองเนาะที่พี่บอยสอนตะกี้ถูกป่ะอ่ะ1กับตัวมันเองเนี่ยยังไงก็หารลงแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ20ก็มีเลขอะไรครับ เลข2เพราะมันเป็นเลขคู่ ถูกไหมครับมันเป็นเลขคู่ ทำทันนะเป็นเลขคู่เลข2หารลงนะครับ เสร็จแล้วพี่บอยให้ดูนิดนึงเด็กๆจำเลข10ข้างบนได้ไหม เนี่ย5เนี่ยมันทำไมครับ มันเป็นครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ มันเป็นครึ่งของ10อ่ะ แสดงว่าถ้ามันเป็นเลขคู่เนี่ยเลขที่เป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นอะที่เป็นเลขคู่อะหารมันลงแน่ๆ ถูกปะแสดงว่าถ้าเกิดตะเกียบเป็นเลข20เลขอะไรหารลงแน่นอนครับ เลข10ถูกปะเพราะว่า10เป็นครึ่งหนึ่งนะครับของ20เนาะ10เป็นครึ่งหนึ่งนะครับของ20แสดงว่าต้องหารลงแน่นอนนะ เสร็จแล้วนะครับพี่บอยบอกงี้ ถ้าเด็กๆมีครึ่งแล้วเลยครึ่งไปหารไม่ลงแล้วนะครับ ดูดีนะพอเด็กๆเลยครึ่งไปเนี่ยจาก5ขึ้นไปเนี่ยไม่มีแล้วครับ6 7 8 9ไม่มีแล้วจนถึงตัวมันเองเลย ที่หารลง เช่นเดียวกันกับเลข10เนี่ย10มันครึ่งหนึ่งแล้วอะเลย10ไปมันไม่มีแล้วเด็กๆใช่ไหม11 12 13 14 15 16 17 18 19ไม่ได้แล้วเพราะมันเลยครึ่งยกเว้นนั่นนะครับตัวมันเองก็คือเลขอะไร20หารลงเนาะ โอเค ทันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วมีอีกไหม ที่หารลงนะครับก็มีกี่เลข2เลขเนาะก็คือเลข4กับเลขเท่าไหร่ครับเด็กๆเลข5เลข4กับเลข5เนาะแสดงว่าตรงนี้พี่บอยมีกี่เลขครับ มี6เลขเนาะตามทันนะโอเคมี6เลขนะครับ อ่ะย้ำจุดเดิมนะ1กับตัวมันเองหารมันลงนะครับ ตามทันนะเด็กๆ โอเค อ่ะตอนนี้พี่บอยยกตัวอย่างให้ดู2ข้อนะครับเลข10มี4เลขเนาะเลข20มี6เลขครับ เลขพวกนี้นะครับเขาเรียกตัวประกอบครับ ง่ายไหม ง่ายมาก พวกนี้มันคือตัวประกอบครับ ตัวประกอบนะครับของเลข10เนาะ เช่นเดียวกัน6เลขนี้ครับเขาเรียกอะไรครับตัวประกอบ นะ ของเลข20โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆอยากจะหาตัวประกอบความหมายคืออะไรครับ ความหมายก็คือเด็กๆต้องหาเลขที่หารจำนวนนั้นลงตัว โอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยสรุปง่ายๆอย่างนี้เนาะ ตรงนี้นะครับสรุปคือตัวประกอบนี่นะเด็กๆต้องทำไมครับ หาเลขนะครับ ที่หารจำนวนนั้นลงตัวครับ มีกี่เลขก็นั่นแหละนะ นะเพราะฉะนั้นข้อสอบจะให้เลขอื่นมาให้เลข36ให้เลข48ให้เลข72มาเด็กๆแค่หาเลขที่หารจำนวนนั้นลงตัวนะครับ นะก็ได้เลยเนาะ โอเคตามทันนะครับ ถัดไปนะ พี่บอยให้ดูงี้ต่อครับเด็กๆรู้จักจำนวนเฉพาะไหม จำนวนเฉพาะไหมจำนวนเฉพาะนะครับคืออะไรครับคือจำนวนที่มีแค่อะไรครับ1กับตัวมันเองที่หารมันลง เนาะจำนวนเฉพาะนะครับคือมีแค่1กับตัวมันเองนะครับที่หารมันลง แสดงว่าถ้าเด็กๆดู นะครับจำนวนเฉพาะเนี่ยนะเริ่มต้นเลข2อยู่ดีนะครับจำนวนเฉพาะนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เลข2ขึ้นไป เนาะก็จะมีเลขอะไรบ้าง ก็มีเลข2ใช่ไหมครับเพราะว่าเริ่มต้นแต่เลข2ขึ้นไปเนาะ ก็มีเลข3เลข5เลข7ใช่ไหมเลข11เลข13เลข17นะไปเรื่อยๆกันเนาะ นี่คือจำนวนเฉพาะนะครับก็คืออะไรครับจำนวนที่มีแค่1กับตัวมันเองที่หารมันลงจริงป่ะ พอเด็กๆไปดูตัวประกอบเนี่ย2ก็จริงมีแค่1กับ2ที่หารมันลง3ก็มีแค่1กับ3 5ก็มีแค่1กับ5 7ก็มีแค่1กับ7ที่หารมันลงแสดงว่าพวกนี้เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยเนาะ โอเคนะครับ1ไม่ใช่นะ1ไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆลองดูต่อเร็ว นะครับ ตรงตัวประกอบที่เด็กๆได้เนี่ยมันจะมีตัวประกอบเฉพาะอยู่ตรงไหนเขาเรียกตัวประกอบเฉพาะครับ อันนี้ใช่ไหมเลข2กับเลข5เนี่ย ใช่ป่ะ ของ10ที่ได้มาตะกี้เนาะ เลข2กับเลข5เนี่ยเขาเรียกอะไรครับ ตัวประกอบเฉพาะครับ พี่มาเขียนอย่างนี้นะตัวประกอบเฉพาะนะครับส่วน20ล่ะ มีกี่เลข ก็มีแค่2กับ5เหมือนกัน ถูกไหมเพราะนั้น2กับ5นะครับ อันนี้นะเขาก็เรียกอะไรครับ ตัวประกอบเฉพาะนะ โอเคทันนะครับไม่ยากนะเห็นไหม นะเพราะนั้นเวลาเด็กๆทำเนี่ยเด็กๆหาตัวประกอบเจอแล้วเนาะเด็กๆจะต้องระบุได้ด้วยนะครับว่าตัวไหนเรียกตัวประกอบเฉพาะ โอเคนะ ถัดไปนะครับเราดูต่อ ตอนนี้เรารู้จักตัวประกอบแล้ว รู้จักตัวประกอบเฉพาะเนาะถัดไปก็คือพี่บอยจะสอนหาเรื่องการแยกนะครับ แยกตัวประกอบเนาะแยกยังไงนะ อันดับแรกก่อน หลักการนะครับในการแยกตัวประกอบนะครับ หลักการก็คือเขาต้องเขียนให้อยู่ในรูปการคูณครับ เขียนนะครับในรูปการคูณนะ ของ ตัวประกอบเฉพาะครับ พี่บอยอธิบายง่ายๆอย่างนี้เนาะการแยกตัวประกอบนะครับคือการที่พี่บอยเขียนให้อยู่ในรูปอะไรครับเขียนในรูปการคูณนะครับของตัวประกอบเฉพาะ เด็กๆต้องดูเลข10ก่อนพี่บอยดูง่ายๆอย่างนี้ เลข10เนี่ยนะครับถ้าพี่บอยแยกแบบ รากไม้ก็คือแยกเป็นขีดๆแบบนี้2ซีกเหมือนรากไม้ลงไปในดินเนาะ10เนี่ยเกิดจากอะไรคูณกันครับ เกิดจาก2คูณ5ถูกป่ะ เลข10เนี่ยเกิดจาก2คูณ5และเด็กๆเห็นไหมตะกี้ที่เราเรียนกัน2กับ5เป็นตัวประกอบเฉพาะไหมครับ เป็นถูกไหมฮะ2กับ5เป็นตัวประกอบเฉพาะแสดงว่าพี่บอยแยกตัวประกอบถูกไหม ถูกแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าพี่บอยจะนะครับ หานะการแยกตัวประกอบเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยจะแยกนะ ตัวประกอบนะครับ ของ10แสดงว่า10เนี่ยพี่บอยแยกให้อยู่ในรูปการคูณนะครับของตัวประกอบเฉพาะได้2คูณกับ5นั่นเองครับ เห็นไหม มันต่างกันเนาะเนี่ยถ้าเด็กๆแยกตัวประกอบต้องเขียนให้อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะครับ พี่บอยได้ละ ย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกทีนะ ตัวประกอบนะครับ ของ10มี4เลขเนาะก็คือมีเลข1เลข2เลข5เลข10นะครับ ส่วนถ้าโจทย์บอกให้หาการแยกตัวประกอบนะครับหรือหาแยกตัวประกอบของเลข10เด็กๆต้องเขียน10เท่ากับ2คูณ5เนาะต้องเขียนอยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ พี่บอยย้ำหลายรอบเลยนะกลัวลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญเนาะ เด็กๆลองดูต่อเร็วถ้าเกิดพี่บอยแยกตัวประกอบของ20ล่ะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็ไปทำเหมือนเดิมใช่ไหมนี่ไงทำเป็นแผนภาพรากไม้เนาะ เนี่ย ทำเป็นแผนภาพรากไม้เพราะฉะนั้นนะครับ20พี่บอยก็แยกมาเป็นเท่าไหร่ครับ2คูณ10ก่อน เอาแบบเบสิกก่อนเพราะว่า20มันคือเท่าไหร่มันคือเลขคู่ถูกไหม พี่บอยก็แยกเป็น2คูณ10ก่อน เสร็จแล้วนะครับ10เนี่ย พี่บอยก็แยกออกมาเป็น2คูณ5ดูดีนะ10นะครับพี่บอยก็แยกออกมาเป็น2คูณ5อีกทีหนึ่ง ตามทันนะเสร็จแล้วเด็กเห็นตัวปลายไหมฮะ ตัวปลายนะครับของรากไม้เนี่ย ตัวปลายนะครับเลขที่อยู่ปลายเส้นของรากไม้เนี่ยมีเลขอะไรบ้าง เลข2เลข2แล้วก็เลข5เด็กๆเห็นอะไรไหมครับ อันนี้คือตัวประกอบเฉพาะไหม ใช่ ถูกป่ะ ใช่เลยเนาะเพราะฉะนั้น20ถ้าพี่บอยจะแยกตัวประกอบของ20พี่บอยต้องเขียนอยู่ในรูปอะไรครับ2คูณ2คูณ5นั่นเอง เห็นป่ะง่ายไหม ง่ายเลยเห็นป่ะเนี่ยพี่บอยเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอยู่ในรูปอะไรแล้วการคูณของตัวประกอบเฉพาะแล้วครับ โอเคนะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายไหม นะลองไปฝึกทำกันดูนะครับ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้จักนะตัวประกอบและการแยกตัวประกอบแล้วนะครับพวกนี้เนาะจะช่วยให้เราทำโจทย์นะครับเกี่ยวกับสอบเข้าม.1 ได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคก่อนจะจากกันเนาะ ใครช่วยคอมเมนต์ให้พี่บอยหน่อยเร็ว เด็กๆเรียนเข้าใจไหมสมมติว่าพี่บอยอยากจะหา นะครับตัวประกอบ พี่บอยอยากจะหาตัวประกอบนะครับและนะครับ การแยกเนาะ การแยกตัวประกอบ ของ72อ่ะเด็กๆลองดูนะนี่ พี่บอยอยากจะหานะครับตัวประกอบและการแยกตัวประกอบของ72ได้เท่าไหร่ครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ นะครับดูคลิปนี้แล้วเข้าใจเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่บอยหน่อยเร็วช่วยพี่บอยนะครับแยกตัวประกอบนะครับของ72แล้วก็หาตัวประกอบของ72ให้หน่อยนะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะมาช่วยดูเนาะว่าแยกตัวประกอบและหาตัวประกอบถูกหรือเปล่านะครับโอเคก่อนจะจากกันวันนี้นะครับพี่บอยเคยมีสอนนะครับ MATH for Kids ไว้เรื่องหนึ่งเนาะนะครับอยู่ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับนี่พี่บอยขอย้อนไปดูนิดนึง ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ สูตรลัดการหาจำนวนตัวประกอบของจำนวนใดๆเนาะ ใน EP ที่5นะครับก่อนหน้านี้ที่พี่บอยสอนไว้อยากให้เด็กๆลองไปทบทวนดูนะครับอันนี้ไม่ยาก เด็กๆเรียน EP 8 เสร็จย้อนกลับไป 5 นิดนึงนะถือว่าทบทวนกันนะครับข้อนี้ นะใน EP 5 พี่บอยก็ใช้เลข 20 ในการสอนหาสูตรลัดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่บอยไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับซีรีส์นี้ใน EP ถัดไปนะวันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆสวัสดีครับ